พูลวิลล่าเขาค้อสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมบ้านพักพูลวิลล่าที่เขาค้อนะครับ ขนาด สอง ชั้น สร้างบนเนื้อที่ หนึ่ง งานกับอีก ยี่สิบสาม ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ เจ้าของขายในราคา เก้า ล้านบาท ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าภาษีค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ และก็ยังแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งเลยนะครับ อยู่ใกล้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สิบสอง กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ สิบเจ็ด กิโลนะครับ สวนดอกไม้ไฮเดรนเยีย คาเฟ่เขาค้อ แปด กิโล เป็นบ้านพักพูลวิลล่าที่สร้างใหม่ๆเพิ่งเสร็จเลยนะครับ วิวกังหันลมนะครับ อยู่ใกล้กังหันลม ถ้าเรามองจากสายตานะครับ จากบ้านพักพูลวิลล่าเราไปที่กังหันลมก็ไม่เกิน สาม กิโลนะครับ แต่เราไม่สามารถขึ้นทางด้านนี้ได้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนก็ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมภายในบ้านก่อนนะครับ ถ้าหากเราจะไปในแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ทุ่งกังหันลมเราก็จะต้องไปเข้าใกล้ๆกับสวนดอกไม้ไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อนะครับ เราไปเข้าฝั่งทางด้านโน้น หน้าบ้านกว้างๆเลยนะครับ ติดถนนสาธารณะนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ติดถนนทางด้านบนเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนทางด้านล่างก็เป็นถนนดินอยู่นะครับ เป็นถนนสาธารณะกว้างๆสองเส้นเลยนะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เพชรบูรณ์พิษณุโลกเข้ามาประมาณ สิบ กิโลนะครับ แล้วก็แยกจากถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก เข้ามาประมาณ หนึ่ง กิโล จะพาทุกคนเข้าไปชมภายในบ้านกันเลยนะครับ ทางด้านหน้าบ้านก็จะมีชุดโต๊ะนะครับ ไว้สำหรับนั่งดื่มนะครับ สังสรรค์กันอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็ติดคลองน้ำสาธารณะด้านหลังจัดสวนไว้แล้วนะครับ ปูหญ้าไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ตอนนี้เราดูทางด้านในกันก่อนนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ มีโต๊ะสนุกเกอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ ไว้สำหรับเล่นสังสรรค์กันนะครับ ห้องนี้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ มีโซฟานะครับ ให้นั่งพักนั่งเล่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีชุดโต๊ะนะครับ แล้วก็มีกาแฟด้วยนะครับ มีองค์พระด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำอยู่ทางด้านล่างหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำก็จะมี ห้องอาบน้ำนะครับ กั้นด้วยตู้กระจก มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ส่วนเพดานนะครับ ก็จะเป็น ฝ้าไฟก็จะเป็นหลุมกลมนะครับ ออกแบบตกแต่ง เหมือนเหมือนกันนะครับ มีกระจกบานใหญ่ อ่างล้างหน้าแบบทรงเหลี่ยมนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ มีตู้เย็น สองชั้นขนาดใหญ่เลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับ เจ้าของยกให้เลยนะครับ เป็นห้องครัว เป็นซิงค์ล้างจาน built-in ให้อย่างสวยเลยนะครับ
อยู่ข้างล่าง ไม่ได้ชม ลำธารหรอกมองมาไม่เห็นลำธาร
ตรงนี้ก็จะเป็น เตาแก๊สนะครับ สองหัว บันไดขึ้นชั้นสองนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง นั่งรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีชุดโต๊ะ เก้าอี้ให้นะครับ เป็นห้องนั่งรับประทานอาหารกว้างๆเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะ นั่งรับประทานอาหารแล้วก็เป็น ห้องคาราโอเกะด้วยนะครับ มีชุดโซฟาขนาดใหญ่ แล้วก็มีจอทีวีขนาดใหญ่นะครับ โครงสร้างแข็งแรงมากเลยนะครับ เจ้าของสร้างเพื่ออยู่เองนะครับ ก็สร้างด้วยความแข็งแรง ตอกเสาเข็มลึกๆเลยนะครับ ก็จะมีระเบียงด้านหลังบ้านนะครับ มีกระจกบานใหญ่ เป็นกระจกสูงนะครับ เรามองออกไปเราก็จะเห็นกังหันลมนะครับ ทุ่งกังหันลม เป็นวิวสวยๆอยู่ทางด้านหลังนะครับ โอบล้อมด้วยภูเขา ลายล้อมด้วยบ้านพักพูลวิลล่ารีสอร์ทนะครับ แล้วก็บ้านเพื่อนบ้าน ส่วนตรงนี้นะครับ มี กระจกบานใหญ่นะครับ อยู่สองฝั่งเลยนะครับ ตอนนี้แสงแดดส่องเข้ามานะครับ เราถ่ายทำช่วงเวลาประมาณ เกือบ ห้าโมงนะครับ สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับ สี่โมงกว่าๆ เกือบห้าโมงแล้วนะครับ แสงแดดก็จะส่องเข้ามาทางด้านนี้ เดี๋ยวพาทุกคนเดินขึ้นไปชมทางด้านบนกันเลยนะครับ บันไดขึ้นก็เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยนะครับ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ บ้านพักพูลวิลล่าขนาด สอง ชั้นสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้า ล้านบาท เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดนะครับเราขึ้นมาทางด้านบนห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีชุดโซฟาขนาดใหญ่ให้เลยนะครับ แล้วก็ มีผ้าห่มมีหมอนนะครับ ไว้ ในห้องนี้ก็ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เจ้าของให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะมีตู้กระจกนะครับ บานใหญ่ แล้วก็ ม่าน ขนาดพื้นใหญ่ๆเลยนะครับ ปูกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ ปูกระเบื้องหินอ่อนแผ่นขนาดใหญ่นะครับ ก็ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเปิดออกไประเบียงด้านหน้าบ้านนะครับ ภูเขาลูกที่เราเห็นก็จะเป็นภูเขาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ บ้านเพื่อนบ้านนะครับ ของเราก็จะอยู่ ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะครับ แยกจากถนน หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เข้ามานะครับ ประมาณ สิบ กิโลนะครับ แยกจากถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก เข้ามาก็ประมาณกิโลนิดๆนะครับ ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์ไว้สำหรับทำครัว ทางด้านบนมีสามห้องนอนนะครับ ห้องนี้ก็จะมี เตียงนอนอยู่สองเตียงใหญ่ๆเลยนะครับ เตียงนอนขนาดใหญ่สองเตียง ติดแอร์ไว้หนึ่งตัวนะครับ มีกระจก หนึ่งบานนะครับ มีห้องน้ำ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ห้องอาบน้ำกั้นด้วยกระจกนะครับ มี เครื่องทำน้ำอุ่น ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะครับ ออกแบบตกแต่งห้องน้ำแต่ละห้องเหมือนเหมือนกันนะครับ ใช้โทนสีอ่อนๆนะครับ มองแล้วสบายตา ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนี้ก็ มีสองเตียงนอนเหมือนกันนะครับ หนึ่งเตียงนอน แล้วก็เตียงที่สองอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับ สองเตียงนอน ก็จะมี โต๊ะ มีกระจก ติดแอร์หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ เป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มี อ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ถ้าเราเปิด ม่านออกไปนะครับ เราก็จะเห็น กังหันลมนะครับ เป็นทุ่งกังหันลม เรามองผ่าน ม่านเราก็ยังเห็นนะครับ ก็ยังเห็นกังหันลมอยู่ มองจากทางด้านบนไปนะครับ ก็จะเห็นคลองน้ำอยู่ทางด้านหลัง ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ก็ สามารถที่จะใช้น้ำทำการเกษตรรดต้นไม้ทำสวนหลังบ้านได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับทุ่งกังหันลม ห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนอนห้องนี้ ก็จะมีเตียงอยู่หนึ่งเตียง เตียงเดียวนะครับ เป็นห้องนอนเตียงเดียว ห้องนี้ก็จะเป็น กระจกบานใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศ วิวภูเขานะครับ โอบล้อมด้วยขุนเขาบรรยากาศดีมากนะครับ อากาศเย็นทั้งปีเลยนะครับ ฝ้าเพดานนะครับ ไฟด้านบนนะครับ เป็นไฟแบบกลมหลุมเหมือนกันนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับ กระจกบานใหญ่ ห้องอาบน้ำก็จะมีกระจกกั้นทุกห้องเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องนะครับ เราจะพาทุกคนเดินไปทางด้านหลังของบ้านนะครับ เราลงไปชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างก็จะมีสองห้องนะครับ มีห้องของผู้ดูแลบ้านนะครับ เป็นห้องของคนงานแล้วก็เป็นห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ
ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสองนะ ร้อยยี่สิบสองตารางวา
ก็นี่ไงก็นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
มีโต๊ะหินมีอะไรนั่งตรงสนามหญ้าจนเย็นๆสบายมากเลย
อ่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
มีบันไดลงไปทาง
อ่ามีบันไดลงไปข้างล่าง
ด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังนะครับ เจ้าของได้
ช่วย
จัดสวนไว้ปลูกหญ้าไว้นะครับ
ใครโทรมาอาจารย์โต๊ะเหรอ
ด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะนะครับ
ไม่เคยก็เสนองาน
เราก็จะทำเป็นท่าลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ ใช้น้ำทำการเกษตรได้เลยนะครับ มีแท้งน้ำขนาดใหญ่สองแท้งนะครับ แท้งละ สองพัน ลิตรนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับคนงานนะครับ คนดูแลบ้านนะครับ แล้วก็อีกห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บอุปกรณ์นะครับ
ทางคุณทางคุณชัยทุกอย่างมันเหมือนมันดุลกันไปหมด
แนวเขตแดน เสาปูนตรงนี้ยาวลงมาเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ทับซ้อน ซื้อขายโอนได้เลยนะครับ โอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที แนวเขตแดนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูทางด้านหลังบ้านกันนะครับบ้านสร้างใหม่ๆนะครับ บ้านพร้อมอยู่ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของก็เข้ามาชมได้ทุกวันนะครับ ส่วนราคาก็ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปชมทางด้านหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยจะให้ช่างมาออก เข้ามาพี่นนท์ก็คิดว่าเออเขาเปิดบ้านไม่ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหน้าบ้านก็กว้างๆเลยนะครับ
ยังเลย
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อนกลับใจอยู่เนี่ย
เตาปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะนะครับสำหรับนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับ
ก็ดู มันอะไรต่อมีอะไรเนี่ย อันกระเบื้องแบบไหนอะไรกันก็ไม่รู้ คุณชายมาก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ เข้าดูบ้านได้ทุกวันนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ
จะได้ตังค์
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หมายเลขนี้แอดไลน์ได้เลยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อวานเนี่ย